รองเท้าที่ใช้แล้วนะคะอยู่ตรงทางออก
มาเลยมาเลย
ค่ะสำหรับท่านที่เดินออกมาแล้ว รองเท้านี้ไม่ได้ตัดมือค่ะ
ปลาเสียวอ่ะ
เข้าสกายวอล์ค
หนูเสียวมากเพราะว่าหนูกลัวสูงอ่ะ
ทำภารกิจของท่านให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ
สวัสดีค่ะพบกับช่อง noonami อีกแล้วค่ะ ตอนนี้น้องนามิอยู่ที่จังหวัดเลยเลยค่ะ น้องนามิกำลังรอรถสองแถวค่ะ เรากำลังจะไปสกายวอล์คเชียงคานกันนะคะ เราขึ้นรถสองแถวกันค่ะเพื่อนๆ
มีสี่ครึ่ง วันนี้คนเยอะ
ตอนนี้น้องนามิกำลังอยู่ที่พระใหญ่นะคะ ภูคกงิ้วสุดแดงสยามของภาคอีสานค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่จุดชมวิวสกายวอล์คกันนะคะเพื่อนๆ
ตอนนี้เราก็นั่งรถสองแถวนะคะ มาถึงจุดชมวิวสกายวอล์คเชียงคานกันแล้วนะคะ นั่งรถสองแถวก็คนละ60
ค่ะ
บาทนะคะ
ค่ะ
เต้นไหมคะน้องนามิ
ตื่นเต้นค่ะ
หรอคะ
ปล่อยมือนะปล่อยมือนะไปเลย
ผีตาโขน หนึ่งสองเย้
อะไร หนูจะพาไปดูอะไร ป๊าป๊าหนูจะพาไปดูอะไรให้ดู ป๊าป๊าดูผีตาโบ
อ๋อ เอาป้าอุ้มมา
เดี๋ยวเรา จะเข้าไปจุดชมวิวกันแล้วค่ะ
ต้องซื้ออันนี้ไป
ถวายจ้า
ตู้บริจาคนะลูกแล้วแต่บริจาคค่ะ
ตามความศรัทธาจ้า
จ้าด้วยจ้าก่อนจ้าก่อน
จ้าแล้วแต่ศรัทธาจ้า
จ้าแล้วก็
คู่หนึ่งเหรอลูกจ้า
วาง
หยิบคนละหนึ่งคู่ค่ะ
คนละหนึ่งคู่บริจาคสองอันลูก
จ้า จ้า
มีสองอัน
สุขภาพแข็งแรงเด้อคุณแม่ดอกพุธค่ะ
ดอกอะไรอ่ะลูก พี่ขอบคุณครับ
ค่ะ สุขภาพแข็งแรงเด้อ
นามิถือสองมือป๊าป๊าต้องอุ้มด้วย
ใช่แล้วค่ะเพื่อนๆ
กางแขนแล้วเย้ กางแขน เอาแม่ลงนิดนึง ถึงแล้วค่ะ
นามิเห็นหลวงปู่หรือยังลูก ไงขึ้นไปบนฟ้า นั่นแหละโอ้โหไปสวยด้วย
อันนี้รองเท้านามิค่ะคู่เล็ก
ครับเราต้องอ๋อใส่เข้าตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะใส่เลยนะใส่สวมรองเท้าได้เลย
วางไว้กับเพื่อน
สวมรองเท้าเลยเกาะมาไว้ ใส่ข้างโน้น
ขาขวาก่อน
เรากำลังจะไป
ค่ะขอกราบอนุโมทนาสาธุบุญนะคะ
เดินที่จุดชมวิวนะคะ
กับคุณพี่ด้วยนะคะ
ก็ต้องมี
คุณน้องค่ะท่านเดินทางมาเที่ยวสกายวอล์คพระใหญ่แล้ว
ใส่รองเท้ากันลื่นด้วยนะคะ
ก็ยังได้นะคะมานะคะ ต้นกองบุญนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่หน้าจุดประชาสัมพันธ์นี้ค่ะ ต้นพระป่าที่หีช่วงในเดือนมกราคมสร้างศาลาธรรมสังเวชนะคะขึ้นที่วัดป่าปากเหือง ค่ะซึ่งในขณะนี้นั้นก็ได้ทำการก่อสร้างแล้วนะคะ แทนหลังเดิมนะคะ ที่ได้รื้อถอนออกมาแล้ว
ตอนนี้พวกเราก็มาถึงจุดชมวิวสกายวอล์คเชียงคานกันแล้วนะคะ
ในไม่กี่วันข้างหน้านี้นะคะเราก็จะถึงนะคะ เทศกาลไหนที่
จุดชมวิวที่นี่นะคะมีความสูงประมาณเทียบเท่ากับตึก 30ชั้นได้นะคะ
ทำให้เรานะคะทุกข์ใจนั้นก็ขอให้มันหมดไปนะคะภายในปีเก่านี้
แล้วก็ความยาวขอ
ค่ะก็ขอเรียนเชิญนะคะ ท่านสาธุชนผู้ใจบุญค่ะได้มาร่วมโมทนาสาธุบุญนะคะกับชาวบ้านท่าบุญในโอกาสนี้รวมไปถึงนะคะศาลเจ้าปู่ปากเหลือง
งสะพานกระจกเนี่ย ประมาณ100กว่าเมตรได้เลยนะคะน้องนามิก่อนที่เราจะไปเดินสะพานนะคะก็ต้องใส่รองเท้าด้วยอย่างนี้ค่ะ
ขออำนาจบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายค่ะจงเดินสีสุขนะคะมั่งคั่งร่ำรวยรุ่งเรือง
เดี๋ยวเราจะ ไปเดินสะพานกันแล้วนะคะ
ขอให้มีกิจการก้าวหน้าการงาน
ตามน้องนามิมาเลยค่ะเพื่อนๆเราไปกันเลยค่ะ
สิ่งใดว่าขอให้เดินทางโดยแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพค่ะ
อ๋อระวังหล่นนะเนี่ย ดูดีๆนะ
พรอันใดที่ขอกราบอนุโมทนาสาธุบุญนะคะ
น้องนามิเป็นไงหวาดเสียวไหมคะ
นามิเห็นข้างล่างไหม ข้างล่างนี่คือฝั่งโน้นคือประเทศ
ค่ะส่วนนักท่องเที่ยวนะคะที่ท่านสาธุชนนะคะที่อยากจะเข้าไปดูไปชมนะคะ
ฝั่งโน้นคือประเทศลาวนะลูก
ไปเยี่ยมนะคะสถานที่ก่อสร้างนั้นก็นะคะกับลานจอดรถด้าน
มีเรือด้วยมีเรือ
ไหน
ล่าง
ตรงนู้นด้วย
ค่ะจะอยู่ใกล้ๆนะคะ
โอ้โหมีเรือจริงๆด้วย
กับจุดซื้อตั๋ว เลยลานจอดรถเข้าไปนิดนึงนะคะ ท่านก็จะเห็นที่สำนักของ ค่ะสำหรับน้องรอบสุดท้ายนะคะ เริ่มการแสดงที่ 7 นาฬิกาบัตรของแล้วนะคะอยากจะเอากลับบ้านไปเป็นที่ระลึกนะคะเอาไปเป็นสัญลักษณ์นะคะท่าน
ข้างล่างเป็นกระจกแหละ ไหนเดินโชว์สิเป็นยังไงลูก
ได้ค่ะส่วนท่านใดนะคะที่ไม่เอานะคะอาจจะเอาฝาก
เดินโชว์สิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดินมาเลยค่
ไปเลยเดินไปเลย
จะเป็น
ะ
สีดำให้ท่านใส่ รองเท้าที่ใช้แล้วนะคะ อยู่ตรงทางออก
มาเลยมาเลย
ค่ะสำหรับท่านที่เดินออกมาแล้วเอากลับบ้านด้วยนะคะ เรามีข้อแนะนำนะคะถุงรองเท้านี้เอาไปสวมให้อุ่นขึ้นในหน้าหนาวนี้โดยในบ้านได้เท่านั้น อย่าไปสวมในห้องน้ำนะคะ เพราะว่าถุงรองเท้านี้ไม่ได้กันมือ ค่ะถุงรองเท้าเดินสกายวอล์คนี้นะคะที่เราจะฉีดแล้วก็ทำความสะอาดนะคะกระจกเท่านั้นนะคะ
นู่นน้องนามิเดินมาทางนั้นเลยค่ะ
ค่ะท่านที่มาใหม่นะคะ ถ้าหากว่ามีอาหารน้ำดื่มหาที่
หนูกลัวไหม
บาเสียวอ่ะ
วางไว้ที่โต๊ะข้างนอกห้ามนำเข้าสกายวอล์คทุก
เสียวมากเลย
หนูเสียวมากเพราะว่าหนูกลัว
ชนิด ทำภารกิจของท่านให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ขึ้นไปไหว้พระขอพรกับเพื่อนดูนะคะช่วงรอต่อนะคะ สมบุญนะคะสร้างบุญ
เห็นไหมโอ้ดูข้างล่างสูงมากเลย
ขอให้นะคะบุญนี้เป็น
ดูโครงเหล็กข้างล่างสิ
ให้ของครูบาอาจารย์
ป้าป้าหนูกลัวบาเสียว
นี่เรากระจกใสมาก
อุ้ย วิวสวยมากเลย
ทางนู้นประเทศลาวเห็นถนนไหมตรงนั้นคืออะไรอะลูก มีรถแมคโครไหมนี่รถแมคโครเล็กกำลังทำงานอยู่ แมคโคร
อยู่นี่นะ
ไหนแม่น้ำไหลมาจากทางไหน แม่น้ำไหลมาจากทางไหนลูก ไหนเรือน้ำไม่เห็นมีเรือเลย โอ้เรือลำเล็กๆมากน้ำไหลมาจากทางนู้นเนาะ
ครอบครัวของท่านนะคะจะมีการแสดง
เห็นไหม น้ำไหลมาจากทางนู้น
อุ้ยเรามาเดินดูนามิดูสิอ่ะ เดินมาเลยค่ะว้ายโอ้โห ความยาวของกระจกนี้มีความยาวประมาณ100 เมตรนะคะ แล้วก็สูงประมาณเท่ากับ ตึก30 ชั้นได้ค่ะ มากเลย อ่ะเรามานั่งเราลองมานั่งดูสิ เรามานั่งดูสิว่าเป็นยังไงนั่งได้ไหม นั่งเลยค่ะเป็นยังไงคะอ่ะนั่ง ชู2 นิ้ว
โอเคโอเคพี่เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนสกายวอล์คคนเยอะ
ไปลุกขึ้นค่ะ อ่ะแม่พาเดิน <laughs> น้องนามิหวาดเสียวค่ะ เดินเลยค่ะ
เขาไม่ให้กินเดี๋ยวเขาจับ
อ่ะให้ป๊าป๊าอุ้มป๊านามิบอกหวาดเสียวอ่ะให้ป๊าป๊าอุ้มให้
มา
ถ่าย
นี่เลยไบเบิ้ล นู่น อย่ามองข้างล่าง มองข้างบนหนูหนูหนูไบเบิ้ลเดินมาดิ เดิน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 มา นู่นมองดูข้าง
พักก่อนพักให้หายหวาดเสียวก่อน
น้องนามิบอกว่าขอพักสักครู่นะคะ เพราะน้องนามิหวาดเสียวค่ะไม่กล้าเดิน
น้ำไม่ลองมือเคาะดูสิ เอามือเคาะ
<laughs> อ่ะลองเคาะดูสิ
หนามากเลย
อุ๊ย
เอาเจ็บไหม
ค่ะ
ไหนอ๋อชอบเป็นตะไคร่ตรงโน้นเหรอ นี่ไม่โคสีอะไรโอ้ยโคมีสองคันเนี่ยใช่ไหม
มีรถตรงนี้ด้วย
ไหน
ไง
ป้าตาไม่ดีอะป้ามองไม่เห็นไหน
ไง
อ๋อเห็นแล้วรถขาว
จุดชมวิวนี้สวยงามมากเลยค่ะเนี่ยรถแมคโคร
มีกี่คันนะลูก
หนึ่งคันนี้อ๋อมีสองคัน
เห็นไหมมีสองคันสีไหนบ้าง มีสีน้ำเงินสีฟ้า
สีฟ้า กับสีเหลือง
สีเหลือง มีของกระปูเลย
สวยมากสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ
ข้างในมีโชว์มัน
น้องนามิได้มาสุดท้ายนะคะเพื่อนๆชยโย
ไปกันเลยอันนี้ไม่กลัวแล้วใช่ไหม เดินได้
สุดแล้วค่ะ
แม่ค้ากำลังรอรถสองแถวเพื่อที่จะกลับไปพักเย็นนะคะเพื่อนๆ